สวัสดีค่ะอาพันดาว
จะไปไหว้มันทำไมไม่เห็นแล้วมันด่าฉันอยู่ฮะ
ก็อาดาวเป็นน้องสาวของพ่อนี่แม่
โอ้ยเป็นน้องสาวของพ่อ และแกจำไม่ได้เหรอว่ามันน่ะเอาบ้านพ่อแกไปขายแล้วก็ไล่พวกเราออกจากบ้านอย่างกับหมูกับหมาเนี่ยแกจำไม่ได้เหรอฮะ
โอ้ยนี่ เจอกันกี่ครั้งจะพูดในเรื่องเนี้ยฮะ ผ่านมาตั้ง20 กว่าปีแล้วอ่ะที่แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าฉันไม่เคยหลอกแกแกเซ็นยกบ้านให้ฉันเองอีโง่
แกมันหลอกฉันให้ฉันน่ะโอนชื่อบ้านเป็นของแกแล้วเอาบ้านไปขายฉันจำได้
ฉันบอกแล้วไงว่าลูกแกไม่มีสิทธิ์ได้อะไรจากพี่ชายฉันเพราะลูกแกมันเป็นโรคชู้
น้อย ทำไม คนเรามันเกิดมาเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เนี่ยมันต้องเป็นลูกชู้หรือยังไงและอย่างพี่ชายแกล่ะเป็นคนดีคนดีแต่แกเลวเลวหน้าตานิสัยก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็แปลว่าแม่แกมีชู้ใช่ไหมอะ
ฮะงั้นแกก็ตอบฉันมาสิว่าทำไมนางเมน่ามาถึงเหมือนฝรั่งขนาดเนี้ยฮะ